พี่ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ถั่วเหลือง แลคตาซอยไหมพี่ กดไม่เป็นเลยดิ เถิบเถิบเดี๋ยวผมกดก่อน นี่พี่ แลคตาซอย พี่รู้จักเปล่า ผมอะกินมาตั้งแต่เด็กๆเลยพี่ ถ้าพี่ไม่เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พี่ คือ สมัยนั้นอะเราแล้วมันก็เศร้าพี่ บรรพบุรุษของผมอะเขามีชนเผ่าสองคน หามาด้วยความยากลำบากมาเลยพี่ มันได้ถั่วเหลืองอะ มันไม่เหมือนสมัยนี้ไง มันหาซื้อง่ายพี่ และที่สำคัญนะพี่ นี่ มันมีโปรตีนพี่ มีโอเมก้าสามหกเก้า และกรดอะมิโน มันจำเป็นพี่ เน้นย้ำพี่ จำเป็น ออกไปหาซื้อกินนะพี่ ไปก่อนนะพี่ โอเคไหมครับ
มีกรดอะมิโนจำเป็น น่ะ ดีดิก ยังไม่เลิกอีก